ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบ กำลังวัตต์สูงสุดของ grid tie อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 1,000 วัตต์ แล้วก็จะแนะแนวทางในการเลือกใช้งาน ในการเลือกแผงมาใช้งานกับ grid tie รุ่นเล็กๆด้วยนะฮะ ก็อย่าง grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตาม nameplate นะฮะ เป็นรุ่น 1,000 วัตต์นะครับแต่ว่า ตามสเปคเขาก็จะมีเขียนบอกไว้นะฮะว่า อย่างตัวเนี้ยนะครับ normal AC output power นะฮะอยู่ที่ 950 นะครับหมายความว่าถ้ามันทำงานปกติที่กำลังวัตต์สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 950 วัตต์นะครับแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่มัน peak แต่ว่าก็ไม่เกิน 1,000 วัตต์นะฮะตามสเปคที่ เขา ติดเอาไว้นะครับ ช่วงแรงดัน AC ที่สามารถทำงานได้นะฮะอยู่ในช่วง 185 ถึง 265 นะครับถ้ามีแรงดันต่ำกว่า 185 หรือเกิน 265 ตัว grid tie ก็จะหยุดทำงานนะครับมันจะมี 2 รุ่น รุ่นที่ใช้ในเมืองนอกนะฮะก็คือ 95 ถึง 140 โวลต์นะครับแต่รุ่นนี้เป็น 185 ถึง 265 นะครับ จริงๆแล้วตัวเนี้ย น่าจะใช้ของเมืองนอกได้ก็บอก Auto Detect เนาะ ก็คือใช้ได้ทั้ง 2 ระดับแรงดันเลยนะฮะ 95 ถึง 140 ก็ใช้ได้นะผมก็เพิ่งมาอ่าน nameplate Auto Detect นะครับ ความถี่ที่ใช้งานได้อยู่ในช่วง 46 เฮิรตซ์ถึง 65 เฮิรตซ์นะครับ แรงดัน DC Input อยู่ในช่วง 22 ถึง 65 นะครับอันนี้คือแรงดันที่สามารถ ทำงานได้นะครับแต่ว่าแรงดันช่วงที่ทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีเขียนบอกไว้เนาะ นะฮะตรงจุดเนี้ยหลายๆคนไม่ค่อยทราบนะครับคือ grid tie พวกนี้บางท่านเห็นว่ามันเขียน 20 ถึง 45 20 ถึง 65 22 ถึง 65 แบบเนี้ยนะครับก็เข้าใจว่า เราใช้แรงดันช่วงไหนก็ได้ ก็จริงๆก็เข้าใจแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าแรงดันที่มันทำงานได้ดีที่สุดนะฮะจะเป็นช่วง เขาเรียกว่า แรงดันช่วง MPPT range นะครับ ก็คือแรงดัน VOC เนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณสัก 40 โวลต์ถึง 45 โวลต์เนี่ยนะฮะช่วงนี้ ตัว grid tie จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวยกตัวอย่างมาให้ดูนะฮะในเรื่องของแรงดันแผงโซลาร์เซลล์หลายๆท่าน ไม่ค่อยทราบนะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาจะมีเขียนบอกไว้รุ่น 1,000 วัตต์นะฮะก็จะมีเขียนบอกไว้ว่า สามารถรับแรงดันได้เท่าไหร่นะครับDC input อยู่ที่ 20 ถึง 48 โวลต์นะครับ อันนี้คือ input นะ ส่วนช่วงการทำงานเนี่ยจะมีอยู่ 2 ช่วงเห็นไหมฮะ คือ ไมโครคอนโทรลเลอร์เขาจะเขียนโปรแกรมมานะครับช่วงที่ทำงานได้ดีที่สุดเต็มประสิทธิภาพที่สุดก็คือช่วงนี้นะครับแรงดัน VOC 42 ถึง 45 โวลต์นะครับ แรงดัน VOC คือโวลต์ลอยของแผงโซลาร์เซลล์ที่เราวัดขณะไม่มีโหลดนะฮะก็คือขณะ ที่เราไม่ได้ต่อโหลดอะไรเอามิเตอร์ไปวัดแล้วอยู่ในช่วงเนี้ยนะครับ 42 ถึง 45 นะฮะโดยส่วนใหญ่แล้วแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีแรงดันอยู่ประมาณนี้เนาะแผงที่มีขนาด 300 วัตต์ 280 วัตต์ขึ้นไปจนถึง 400-500 วัตต์หรือ 600 วัตต์ปัจจุบันนี้แต่ต้องดูด้วยนะแผงใหญ่ๆปัจจุบันนี้กระแสสูงแต่แรงดันไม่ถึง 40 โวลต์ก็มี นะครับ เวลามันทำงานนะฮะแรงดัน VMP ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อีกช่วงหนึ่งที่สามารถทำงานได้นะครับมันจะเปลี่ยน step มาเป็น step นี้นะฮะ ก็คือถ้าเราใช้แผงที่มีแรงดัน VOC ต่ำกว่า 38 โวลต์ลงมานะครับ ช่วงการทำงานก็จะอยู่ที่ VMP อยู่ที่ 26 ถึง 33 โวลต์ทำงานได้เช่นกันแต่ว่า ประสิทธิภาพการทำงานของวงจรก็จะด้อยลงมาหน่อยหนึ่งนะครับก็คือไม่เต็มร้อยไม่เต็มประสิทธิภาพ นะครับ อันนี้คือช่วง MPPT range นะฮะทำงานได้แต่ 23 ถึง 45 ก็คือ ตามสเปคก็คือ 20 ถึง 48 โวลต์ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆ เลือกแผงมาใช้งานกับ grid tie อินเวอร์เตอร์บางท่านใช้แผงมือ 2 ที่มีแรงดัน VOC ไม่ถึง 40 โวลต์นะฮะไม่ถึง 40 โวลต์เนี่ยเวลามาใช้งานตัว grid tie มันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือบางที เราอาจจะได้กำลังจากแผง ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่า ช่วงแรงดัน VOC มันไม่ได้นะฮะมันไม่ได้ตามสเปค สูงสุดที่เขากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือก แผงโซลาร์เซลล์มาใช้งานกับ grid tie นะครับถ้าเป็นไปได้ก็เลือกแผงที่มีแรงดัน VOC 40 โวลต์ขึ้นไปนะครับพวกแผงมือ2เนี่ยมันส่วนใหญ่มันไม่ค่อยถึงแล้วนะ ต้องลองวัดดูนะครับเวลาเราไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์อย่าวัดกระแสอย่างเดียวนะ ครับอย่าช็อตวัดกระแสอย่างเดียวเพราะว่าการช็อตวัดกระแสมันบ่งชี้ว่าแผงยังจ่ายกระแสได้แต่ว่าเราต้องดูแรงดัน VOC ด้วยถ้า VOC มันต่ำเนี่ยเอามาใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็น ทำงานแบบ MPPT เนี่ยมันจะ แรงดันต่ำมันจะได้ประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะครับต้องเอาแรงดัน VOC ให้ได้ 40 โวลต์ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็แนะนำกันเนาะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบตัวนี้ว่ามันได้กำลังตามสเปคหรือเปล่านะฮะตามสเปคก็คือทำงานปกติอยู่ที่ 950 วัตต์นะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ power supply 2 ตัว ในการจ่ายไฟเข้าไปนะครับเพราะว่า power supply ตัวเดียวจะจ่ายไฟได้ไม่พอ นะครับก็อันนี้ทดลองให้ดูเล่นๆนะครับว่า มันได้ตามสเปคหรือเปล่า grid tie ตัวนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายๆท่าน สอบถามว่า มัน1,000 วัตต์เหมือนกัน ระหว่างตัวสีเงินเนี่ย1,000 วัตต์กับตัวนี้ ตัวไหนดีกว่ากันจะเลือกตัวไหนดี ก็คือผมต้องบอกว่า2ตัวเนี้ยราคามันต่างกันเยอะนะครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะปัจจุบันนี้นะแล้วก็รุ่นใหม่ๆตอนเนี้ยมันเป็นไปเจอล็อตที่มีปัญหาเราซื้อมาก็จะซวยนะครับเพราะเอามาใช้งานได้ไม่นานก็พังไม่สามารถแก้ไขได้ซ่อมได้แต่ว่าเอาไปใช้ก็พังอีกนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะฮะ ไปดูบางร้านอยู่พันปลายๆก็มีนะสำหรับรุ่น 1,000 วัตต์ตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยนะครับราคาอยู่ที่ 7-8,000 บาท นะครับราคาอยู่ที่ 7-8,000 บาทของใหม่นะฮะ ก็ราคามันต่างกันเยอะถามว่าตัวไหนดีกว่ากันระบบของตัวนี้ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องประสิทธิภาพการทำงานระบบป้องกันต่างๆนะฮะ ตัวนี้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับราคาก็สูงกว่าด้วยเพราะนั้นมันเทียบกันไม่ได้ อยู่ที่ว่าท่านมีงบประมาณหรือเปล่าถ้าท่านมีงบประมาณก็จัดตัวนี้ไปเลยแต่ว่าถ้างบประมาณไม่มีนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเรื่องของความคงทนอะไรพวกนี้ประสิทธิภาพอาจจะด้อยกว่าหน่อยนึงแต่ว่าก็ใช้งานได้นะฮะใช้งานได้ผลิตไฟออกมาไม่แตกต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มาต่อ นะฮะเพื่อที่จะทดลองกำลังวัตต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับก็เอาอุปกรณ์มาต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำวิธีการขนาน power supply นะครับหรือว่าวิธีการขนานแผงโซลาร์เซลล์นะฮะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือวิธีขนานของผมนะฮะผมจะใช้ตัว ไดโอด bridge แบบ3เฟสนะครับหรือจะใช้2เฟสก็ได้นะฮะแต่3เฟสก็จะดีหน่อยหนึ่งเพราะตัวมันใหญ่แล้วก็สามารถ ที่จะติดซิงค์ระบายความร้อนได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น bridge ไดโอด100 แอมป์แบบ3เฟสนะฮะ ตัว bridge ไดโอดตัวนี้มีขายอยู่ในเว็บไซต์ออนไลน์เยอะแยะเลยนะครับตัว100กว่าบาทนะฮะตัวหนึ่งก็100กว่าบาท200ประมาณนี้ นะฮะที่ผมเข้าไปดูเนี่ยประมาณ170 180 บาทนะครับ ขนาด100แอมป์ 1,600 โวลต์นะฮะ ก็ท่านใดที่ ขนาน power supply หรือขนานแผงที่มีแรงดันไม่เท่ากันเนี่ย นะครับก็ควรที่จะขนานผ่านตัว ไดโอดนะครับมันก็จะช่วยได้เยอะ ในกรณีของ power supply ที่มีแรงดันไม่เท่ากันเนี่ย ถ้าเอามาขนานกันโดยตรงนะครับ โดยส่วนใหญ่ power supply มันจะมีวงจร รักษาระดับแรงดันนะครับถ้าแรงดันเราปรับไม่เท่ากันเป๊ะเนี่ย มันก็จะมีผลในตัวที่แรงดัน จ่ายออกมาสูงกว่าเนี่ยมันก็จะจ่ายย้อน <coughs> ไปหาตัวที่มีแรงดันต่ำกว่านะครับ ไอตัวที่มีแรงดันต่ำกว่าวงจรตรวจสอบแรงดันมันก็จะตรวจสอบว่าแรงดันเกินนะครับมันก็จะมีการปรับ ชดเชยนะครับก็จะทำให้เกิดการทำงาน ที่ผิดพลาดนะครับในการจ่ายแรงดันนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเราขนานผ่านตัวไดโอดเนี่ยมันจะไม่มีผลถึงกันนะครับ เมื่อ อันนี้วิธีขนานนะฮะดูวิธีขนานก่อนเดี๋ยวค่อยทดสอบให้ดูนะครับ วิธีขนานเนี่ยเราก็ต่อไฟบวกเนี่ยนะครับเข้าทางฝั่ง AC ของไดโอดนะฮะอันนี้มันเป็น3เฟสนะครับก็จะเหลือว่างอันนึง ถ้าเป็น2เฟสก็จะเต็มนะฮะเหลือว่างอันนึงผมก็สามารถเอา power supply หรือ แหล่งจ่ายไฟอะไรก็ได้มาขนานเข้าอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหลือว่างอยู่ จาก power supply 2 ตัวนะครับผมจะเจาะต่อเข้า ฝั่งเนี้ยผมเรียกว่าเป็นฝั่ง AC นะฮะเพราะว่าเอาไว้สำหรับต่อไฟ AC เข้าเพื่อแปลงเป็น DC นะครับก็ ต่อเข้า1ตัวที่1นะครับ power supply ตัวที่2ต่อเข้านี่นะฮะขั้วบวกนะครับเอาขั้วบวกของ power supply นะครับ ในส่วนของขั้วลบนะฮะเราก็จับต่อ ขนานกันโดยตรงนะโดยที่ไม่ต้องผ่าน bridge ไดโอดนะครับไอ้ตรงจุดเนี้ยมันเป็นขั้วลบของ bridge ไดโอดแต่ว่ามันไม่ได้ใช้งานนะผมแค่อาศัย ตัวยึดน็อตเพื่อยึดหางปลาเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วไฟที่มาจาก power supply เนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยมาเข้ารวมกันแล้วก็วิ่งผ่านตรงนี้ไปเข้าที่ตัว grid tie โดยตรงนะครับไม่เกี่ยว คือพูดง่ายว่าขั้วลบไม่เกี่ยวกับไดโอดนะฮะเราถอดอันนี้ออกไปแล้วก็ เอาไปต่อเข้ากันข้างนอกก็ได้นะฮะอันนี้ผมแค่อาศัย น็อตยึดเฉยๆนะครับ สำหรับขั้วลบนะ แต่ขั้วบวกเนี่ยเราต่อผ่านตัวไดโอดนะครับ power supply 2 ตัว จุดนี้ก็ผ่านตัวไดโอดออกทางขั้วบวกของ bridge ไดโอดวิ่งไปเข้าที่ตัว grid tie power supply อีกตัวก็ผ่านตัวไดโอดนะครับออกขั้วบวกแล้วว่าวิ่งไปเข้าที่ตัว grid tie เพราะฉะนั้นเวลาผมจ่ายไฟออกมาจาก power supply ตัวใดตัวหนึ่งมันจะไม่ย้อนกลับไปอีกตัวหนึ่ง นี่นะฮะผมจะจ่ายไฟจากตัวนี้นะครับอันนี้ผมตั้งไว้ 45 โวลต์เห็นไหมครับ power supply ตัวนี้ก็จะไม่มีผลอะไรไม่มีไฟย้อนเข้าไป เห็นไหมฮะหรือว่าผมจะจ่ายจากตัวล่างนะครับ ตัวล่างจ่าย 45 โวลต์นะครับ จะเห็นว่าตัวบนก็จะไม่มีผลอะไรคือมันจะแยกกันนะครับแต่ไฟที่จ่ายออกมาทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะไปรวมกันที่ทางขั้วบวก ของไฟออกตรงนี้นะครับ แต่การจ่ายผ่านไดโอดมันก็อาจจะมีค่าความสูญเสียเล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันจะมีแรงดันตกค่อมตัวไดโอดเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 0.6 โวลต์เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ เมื่อเราจ่ายไฟออกไป45จ่ายไฟผ่านไดโอดนะฮะ45 โวลต์ใช่ไหมครับ45 โวลต์ไฟที่ออกจากไดโอดเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 44.4.3 ประมาณเนี้ยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ คือมันจะหายไปประมาณ 0.6 โวลต์นะฮะตกค่อมที่ตัวไดโอดนะครับแต่ว่าก็ถือว่า เล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยมากไม่เยอะนะครับนิดหน่อย ดีกว่าเราจะขนานกันโดยตรงนะครับเพราะขนานกันโดยตรงเนี่ยมีปัญหาแน่นอน power supply ที่จ่ายไฟออกมา2ตัวมันไม่เท่ากันเป๊ะนะครับมันจะไปกวน ไปทำให้วงจรรักษาระดับแรงดันทำงานผิดพลาดนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็เช่นกันนะฮะแผงที่มีแรงดันไม่เท่ากันต่างกันมากกว่า2โวลต์มากกว่า1โวลต์นี่ก็ควรที่จะใส่ไดโอดแล้วนะครับถ้ามากกว่า2โวลต์ขึ้นไปเนี่ยนะฮะควรที่จะ เอาไดโอดมาต่อ เอามาขนานเอามาใส่เป็นอย่างยิ่งนะครับ ควรที่จะต่อเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็มีบางท่านที่ไม่เชื่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะส่วนบางท่านที่ดูคลิปนี้แล้วเชื่อผมนะครับก็ไปหามาใส่นะ สำหรับท่านที่ขนานแผงใช้งานแล้วแผงที่มีแรงดันไม่เท่ากันนะครับไดโอดตัว100 กว่าบาทเอามาติดซิงค์ระบายความร้อนสักหน่อยนึงนะครับเวลามันทำงานแรงดัน DC ไหลผ่านเนี่ยมันจะมีความร้อนสูงนะถ้าเป็นแรงดัน AC นะครับมันจะไม่ค่อยร้อนถ้าเป็น DC กระแสตรงไหลผ่านมันค่อนข้างร้อนนะฮะสำหรับตัวไดโอดก็ติดซิงค์ระบายความร้อนหน่อยนึง ถ้าเวลาใช้งานมันร้อนมากๆนะครับท่านก็เอาพัดลมมาเป่าหน่อยนึงก็โอเคนะครับ เป็นอะไรที่ดีกว่าเราต่อตรงๆแน่นอนนะฮะอันนี้ก็แนะนำกันไปท่านใดเชื่อก็ไปหามาใส่ท่านใดไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะก็ อันนี้ 45 โวลต์ตัวนี้ 45 โวลต์เนี่ยจ่ายไฟรวมกันนะครับแรงดันที่ออกก็ จะออกทางนี้เวลามันใช้งานเวลาใช้งานเวลามันถูกดึงกระแสนะครับก็ ตัวไหนที่จ่ายไฟได้ดีกว่าก็จะถูกดึงกระแสเยอะกว่านะครับตัวไหนที่จ่ายไฟ ได้ไม่ค่อยดีก็จะถูกดึงกระแสน้อยไปตามลำดับนะครับก็ มันก็จะดึงทั้ง2ตัวนั่นแหละ ทีนี้นะครับเดี๋ยว มา เทสตัวนี้กันว่ามันจะได้ กำลังวัตต์สูงสุดเท่าไหร่นะครับผมก็จะอัดกระแสสูงสุดเลยนะฮะ18 แอมป์ ทั้ง2ตัวเลยนะครับ limit กระแสไว้ที่18 แอมป์ 18 แอมป์ทั้ง2ตัวเลยนะฮะ ครับที่ผมตัดคลิปไปไม่ใช่อะไรนะฮะ เนื่องจากโทรศัพท์ที่ผมใช้ถ่ายคลิปนะครับมันร้อนแล้วทำให้ frame rate ของวิดีโอตกนะครับก็เลยตัดคลิปรอให้เครื่องเย็นก่อนแล้วก็มาถ่ายใหม่ ทีนี้มา ลองกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ AC เข้าที่ตัว grid tie นะ นี่นะครับจ่ายไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ หน้าจอของตัว grid tie ก็จะติดขึ้นมา grid tie รุ่นนี้นะครับหน้าจอมันแสงสว่างมันน้อยนะฮะ เวลาเปิดแล้วค่อนข้างที่จะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนมืดๆนี่โอเค นะครับ ถ้าผม เอาไฟตรงนี้ออกก็ยังนี่นะฮะถ้าเอาไฟออกก็ โอเคจะมองเห็น ชัดเจนหน่อยหนึ่งนะครับ ที่แรงดัน 45 โวลต์นะครับ กระแสผมตั้ง power supply ไว้ทั้ง2ตัวอยู่ที่ 18 แอมป์จริงๆแล้วมัน 18 แอมป์2ตัวรวมกันก็ 36 นะครับตัวนี้ grid tie 1,000 วัตต์มันกินไม่ถึง 36 แอมป์นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะกดจ่ายไฟ ทั้ง2ตัวนะครับแล้วดูกำลังวัตต์สูงสุดว่ามันจะทำได้สักกี่วัตต์นะฮะสำหรับรุ่นนี้ จะได้ตามสเปคหรือเปล่ามาดู นี่ครับเป็นกำลังวัตต์สูงสุดที่ตัว grid tie สามารถทำได้นะครับ อยู่ที่ 974 วัตต์ที่หน้าจอของตัว grid tie นะฮะส่วนกำลังวัตต์ที่ผลิตออกมาจริงๆที่มิเตอร์ อยู่ที่ 990 วัตต์นะครับ ทีนี้มาดูการดึงกระแสเมื่อเราต่อผ่าน bridge ไดโอดจะเห็นว่า power supply ตัวนี้นะครับจ่ายกระแสอยู่ที่ราวๆ11 แอมป์10 แอมป์11 แอมป์ส่วนตัวนี้นะครับจ่ายอยู่ที่ 16 แอมป์เนื่องจากว่า ตัวนี้รักษาระดับแรงดันได้ดีกว่า นะครับก็เลยจ่ายกระแสออกมาได้สูงกว่า นะฮะส่วนตัวนี้การรักษาระดับแรงดันไม่ จะสู้ตัวนี้ไม่ได้แต่ว่าความนิ่งของแรงดันตัวนี้จะนิ่งกว่าก็จ่ายแค่ 10 แอมป์นี่ครับ ประมาณนี้นะฮะมันก็จะ จ่ายร่วมกันแต่ตัวไหนที่ จ่ายไฟได้ดีกว่ารักษาแรงดันได้ดีกว่าก็จะจ่ายกระแสสูงกว่านะครับ นี่กำลังวัตต์นะฮะก็อยู่ที่ 990 นิ่งๆนะครับ หน้าจออยู่ที่ 975 วัตต์นะครับตามสเปค อยู่ที่ 950 วัตต์นะฮะทำงานปกติอยู่ที่ 950 วัตต์นะครับก็ ตัวนี้สามารถทำงานได้เต็มสเปคนะครับ นี่นะฮะ ได้เต็มสเปคเลยตามสเปคของเขา 950 นะครับอันนี้ทำงานจริงจ่ายจริงผลิตจริงอยู่ที่ 990ครับประมาณนี้นะฮะ พัดลมทำงานนะครับถ้าจ่ายกำลังสูง สำหรับ เดี๋ยวผมหยุดการทำงานก่อนนะ สำหรับกริดไท ตัวเนี้ยนะครับที่ราคาประมาณเนี้ย 7-8,000 บาทนะครับ การ ใช้งานการรันเนี่ย เราสามารถใช้ได้เต็มสเปคเลยนะฮะมีแผงมาใส่ก็ สามารถรันได้เต็มสเปคนะครับ ที่ ประมาณ970 วัตต์เนี่ย990 วัตต์เนี่ยนะครับต่อเนื่องไปยาวๆเลยนะฮะโดยที่ตัวมันไม่มีปัญหานะครับใช้ได้คือ เขาออกแบบมาแล้วว่าให้สามารถทำงานที่กำลังสูงสุดได้ตลอดเวลานะครับซึ่งต่างจากตัวกริดเงินกริดทองที่ผมเอามาเทียบให้ดูในตอนแรกนะครับถ้าท่านซื้อมาใช้งานแล้วท่านต่อแผงรันเต็มสเปค 1,000 วัตต์นะฮะ ทุกวันทุกวันเนี่ยผม การันตีได้เลยว่า อยู่ได้ไม่นานก็พังนะครับ ที่พังก็จะเป็นในส่วนของ converter นะฮะมันจะรับไม่ไหวนะครับ converter จะรับไม่ไหว converter จะพังนะถ้า run แบบเต็มสเปคทุกวันทุกวันนะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็นข้อแตกต่างของกริดที่มีราคาแพงกับกริดที่มีราคาไม่สูงมากนะฮะ ก็คือมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ตัวสีเงินสีทอง 1,000 วัตต์นะฮะการใช้งานจริงก็ ไม่ควรเกิน 60% ของขนาดกำลังวัตต์ที่ตัวเครื่องระบุไว้นะครับก็คือ 1,000 วัตต์ รันสัก 600 วัตต์นะฮะ600 วัตต์เนี่ยโอเคกำลังดีนะครับไม่ควรเกินนี้ถ้าเกินนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ทน นะครับ ก็ ตัวนี้ได้เต็มสเปคนะฮะได้เต็มสเปคเลย นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบ ที่แรงดันต่ำกว่านี้ว่ามันจะได้สักกี่วัตต์นะครับ อันนี้คือแรงดัน อยู่ที่ 45 โวลต์นะฮะอยู่ในช่วงแรงดัน ในช่วง MPPT range ที่น่าจะที่ดีที่สุดนะน่าจะแล้วทีนี้ผมจะลดลงมาเหลือแค่เอาแค่30 โวลต์ 30 โวลต์จะต่ำไหมเนาะเพราะแผงอ่ะ36 36แล้วกันเนาะ36 โวลต์ อันนี้ก็ต้องลดเหลือ36เช่นกัน36 โวลต์นะ คือ อันนี้ผมก็ไม่เคยทดสอบนะอยากจะทดสอบว่าถ้าแรงดันต่ำลงมาเนี่ย ไอ้กริดรุ่นราคาแพงๆเนี่ยมัน จะควบคุมกำลังวัตต์ให้จ่ายออกมาได้เต็มสเปคอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกริดเงินกริดทองเนี่ยถ้าแรงดันต่ำมันจะกำลังมันจะได้ไม่เต็มสเปคนะฮะเพราะว่าตัวนั้นมันจะใช้วิธีการตรวจจับกระแสทาง input นะครับไม่ให้เกินอยู่ราวๆ30 แอมป์นะครับแต่ตัวเนี้ยมันน่าจะมีวงจรตรวจจับกำลังวัตต์นะฮะน่าจะได้เต็มอยู่เดี๋ยวผมขอเพิ่มกระแสตัวนี้ขึ้นไปอีกหน่อยนึง อันนี้มันได้20 แอมป์ ตอนเนี้ย มือถือที่ผมใช้ถ่ายคลิปเริ่มร้อนอีกแล้วจะเห็นว่า frame rate ของวิดีโอเริ่มกระตุกแล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบให้จบ จะได้ปิดคลิปนะฮะจ่ายออกมา36โวลต์ทั้ง2ตัวเดี๋ยวดูกำลังวัตต์นะครับ ว่าจะได้ เต็มสเปคหรือเปล่านะฮะแรงดัน36โวลต์ นี่นะครับก็เกือบเต็มสเปคนะอยู่ที่970วัตต์นะครับ หน้าจอก็ อยู่ที่963วัตต์ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับมันก็จะ รักษาระดับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้ ค่อนข้างที่จะเต็มสเปคถึงแม้ว่าแรงดันจะต่ำลงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นกริดเงินกริดทองเนี่ยถ้าแรงดันต่ำเนี่ยก็กำลังวัตต์ที่ผลิตออกมาเนี่ยน่าจะได้น้อยน่าจะไม่เต็มสเปคนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยลองนะเดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาจะลองให้ดูสำหรับตัวกริดเงินกริดทองนะครับ เนี่ยนะฮะ970วัตต์ นะครับแรงดันที่เซตไว้36โวลต์นะฮะ โอเคครับ อันนี้แค่ทดสอบนะ ทดสอบให้ดูกันสนุกสนุกนะฮะ เผื่อ เพื่อนๆท่านใดอยากรู้นะครับก็ต้องมี เพื่อนๆอยากรู้บ้างแหละนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำวิธีการเลือกแผงมาใช้งานแนะนำ วิธีการ ขนาน power supply หรือว่าขนานแผงนะครับก็หวังว่า คลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ โทรศัพท์ร้อนมากแล้ว frame rate ตกแล้วนะ ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิป ผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ